ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมรับตัวละครฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนะครับ วันนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่าสุดตอนนี้เลยพี่ก็รีบมารีวิวให้น้องๆดูกันเลยนะว่าหน้าตากิจกรรมเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนสำหรับกิจกรรมสายฟรีรับตัวละครฟรีถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมนี้กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีการันตีไอเทมอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นท่าทางเปิดตัวนะครับนี่อย่างไทยดูชัดๆก่อนนี่เป็นไงเฮ้ยเท่จัดๆดูเป็นไง เฮ้ย ท่าทางเปิดตัวใหม่ครับผมนี่ผมมาพร้อมกับไอวอลครับนี่ไอวอลใหม่ล่าสุดนะครับผมโอ้โหอย่างสวยดูดินะครับก็จะมีสีทองนะครับสีม่วงอมชมพูนะครับแล้วก็จะมีสีฟ้านะครับโอ้โหเท่จัดๆนะครับนี่เป็นไงโมเดลอย่างสวยนะครับผมประมาณนี้ส่วน skin ระเบิดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับเห็นปะ นี่อย่างสวยนะครับเป็นตู้สุ่ม8ทีนะครับกิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับให้เราเลือกออก2อย่าง2ไอเทมนั่นเองนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับทีนี้มันก็จะเริ่มการสุ่มนะครับครั้งแรก9เพชรนั่นเองนะครับพี่ก็มีหมดแล้วแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มเงาขำสัก9เพชรละกันนะครับดูซิว่าจะออกอะไรนะครับผมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกลือไปครับผม <laughs> เรียบร้อยนะครับส่วนไอวอลพี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับแล้วก็ท่าทางเปิดตัวนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูชัดๆสลับท่าทางตัวนี้นะครับเรากดแค่ทีม4มันก็มาละนี่เป็นไง ไอ้อย่างไทยดูดิ เย็ดเอาว่ะนี่เป็นไง สวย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 นะครับแล้วก็ ทีมคู่ก็ได้นะครับเป็นทีมคู่ก็ เปิดตัวเหมือนกันนะครับนี่เท่ปะเฮ้ยเอาจัดอย่างสวยดูดิเฮ้ย สวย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  โอเคก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางนะครับเปิดตัวแล้วก็ไอวอลตัวใหม่นั่นเองนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับตัวละครฟรีๆนะครับอยู่ในส่วนไหนนั่นเองนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่พา มาดูแบนเนอร์กันก่อนนะครับก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะครับแบนเนอร์เป็นแบนเนอร์นี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมสำนักปะทะเดือดนั่นเองนะครับไล่มนเด็ดเสกไอเทมฟรีนั่นเองนะครับก็คือจะอัปเดตเข้ามาวันที่ 20 นะครับกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนกิจกรรมแรกกันก่อนนะครับกิจกรรมแรกอันนี้เริ่มวันที่ 20 เหมือนกันเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ login 1วันรับไปเลยนะครับตั๋วสุ่ม EVO นั่นเองนะครับแล้วก็ login ครบ 3 วันรับในส่วนรูปโปรไฟล์ไปเลยนะครับแล้วก็ login ครบ 5 วันรับรูปพื้นหลังไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับตัวละครนี่ทีเด็ดของเรานะครับอัปเดตเข้ามาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปถึงวันที่ 6 นะครับผมเดือน 3 นั่นเองนะครับเวลาตี 4นั่นเองหรือตี 3:59 หรือตี 4นั่นแหละนะครับผมนะ ส่วนตัวละครนะครับดูได้เลยนะครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33นะครับ33ตัวนะครับหรือพี่นับผิดหรือพี่นับถูกวะ ประมาณนี้แหละนะครับ33ตัวแล้วก็มีบัตรสร้างห้องนะครับอีก2ใบนะครับเราสามารถเลือกได้1อย่างเท่านั้นนะครับพี่แนะนำนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครตัวไหนแล้วนะให้ไปเช็คดูนะครับแล้วก็มาเลือกตัวละครที่เรายังไม่มีนั่นเองนะครับประมาณนี้มีหงอคงด้วย <laughs> นี่ครับแต่อะไรรู้ไหมครับผมแต่ไม่มีตัวละครที่ collab นั่นเองนะครับเจมได้บอกไว้แล้วพี่ส่งดาวไปถามเจมเรียบร้อยแล้วแหละนะครับตัวละคร collab ไม่มีนะครับย้ำว่าตัวละครที่ collab ไม่มีมาแจกกันเองนะครับแล้วก็ GM ได้บอกไว้แล้วนะครับว่าครับถ้าอยากให้มาแจกให้ไปยังไงไปขอ GM ไป คอมเมนต์ใน stream สด GM หรือ ไปคอมเมนต์ให้กลับมานั่นเองให้มาแจกกันเองนะครับอาจจะมีโอกาสที่กลับมาแจกในอนาคต GM บอกแบบนี้นะครับผมนะพี่ก็อัดเสียงไว้อยู่นะครับพี่ก็อัดเสียงไว้อยู่ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวน้องไม่เชื่อนะครับผมหาว่าพี่โกหกนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เลยนะครับที่พี่แคปไว้นะครับที่พี่แคปไว้ ในส่วน stream เมื่อคืนนะครับมาเรามาฟังกันบางช่วงบางตอนนะครับผม
ถ้าอยากให้แจกตัวละคร collab ก็ต้องขอกันมาเยอะๆก็ไม่แน่อาจจะมีแจกในอนาคตก็ได้
เอาอีกรอบนึงฟังกันจะชัด
ถ้าอยากให้แจกตัวละคร collab ก็ต้องขอกันมาเยอะๆก็ไม่แน่อาจจะมีแจกในอนาคตก็ได้
โอเคไหมครับผมก็คือเจมได้บอกว่าถ้าอยากให้แจกตัวละครที่ collab เนี่ยพวกอโลกพวกโคโน่เนี่ยทำให้ขอเจมไปเยอะๆนะครับเจมอาจจะเอามาแจกในอนาคตนั่นเองนะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีตัวละครฟรีๆนั่นเองนะครับก็คือ login ครบ 7 วันอันนี้ก็คือ 5 วันเราจะได้ 3 อันนี้ไปเลยนะครับแล้วก็อีก 2 วันเนี่ยถ้า login ครบเราจะเลือกตัวละครได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเลือกเป็นบัตรสร้างห้องก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีตัวละครครบแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสายฟรีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมหาโทเค็นนะครับโทเค็นเหรียญอะไรเนี่ยนะครับเหรียญ silver นะครับเหรียญ silver กัน Coin Token นั่นเองนะครับก็หาง่ายมี login ลงเล่นครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง90นาที120นาทีนะครับเล่นกับเพื่อน2รอบเราจะได้กี่โทเค็นมาเนี่ย1 2 3นะครับ3 4 5นะครับแล้วก็อีก5วันละ10โทเค็นนะครับวันละ10โทเค็นเลยเริ่มวันที่21กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับแล้วก็เอามาแลกในส่วนกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับเยอะแยะมากมายเลยดูดินะครับมี1 2 3 4 5 6 7นะครับ มี7 skin ด้วยกันนะครับผมจำกัดแค่ ยังไง skin ละ10นะครับ10กล่องนั่นเองนะครับผมนะแลกได้10กล่องเท่านั้นต่อ skin นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีตัวละครก็ตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามนี้เลยนะครับสามารถเลือกได้1ตัวเท่านั้นนะครับตัวละครถาวรนะครับในวันที่20นะครับวันที่20 กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับวันนี้พี่ก็รีบมารีวิวให้เลยนะครับกิจกรรมก็อัปเดตเข้ามาตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับพี่ก็เลยมาลงตอนเช้านั่นเองนะเพราะว่าเที่ยงคืนไม่มีคนดูแน่นอนนะเพราะว่าน้องๆนอนกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับย้ำกันอีกรอบนะครับ login ครบ7วันนะเห็นไหมเนี่ย login ครบ7วันรับตัวละครฟรีๆถาวรกันไปเลยนะครับโอ้โหมีตัวละครใหม่ด้วยดูดิ นี่มีตัวละครตัวนี้ด้วยชิโร่นะโอ้ยใครที่ยังไม่มีเนี่ยห้ามพลาดนะครับให้เข้าเกมมาทุกวันนะครับเราก็จะสามารถนะครับผมรับได้ฟรีๆเลยนะครับมีโมโคด้วยโอ้โห ถูกใจสายฟรีนะครับบอกเลยว่าถูกใจสายฟรีแน่นอนสำหรับกิจกรรมนะครับผมสายฟรีสำนักเวทปะทะเดือดนะครับผมนี่เป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับแล้วก็จะมีภาพยนตร์สั้นด้วยนะครับมีหนังสั้นด้วยนะครับอาจจะมี การตอบ กิจกรรมถามตอบนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะครับรอกันได้เลยวันที่23กุมภาพันธ์เดี๋ยวถ้ามีมายังไงเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยให้นั่นเองนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะผมกราบคำว่าสวัสดีครับ